สวัสดีครับ ผมพลากรสอนสร้างเว็บนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ ผมก็มีเทคนิคการสร้างเว็บไซต์ดีๆ กันมาฝากนะครับ ลองมารับชมกันได้เลยครับ
พลากรสอนสร้างเว็บ
สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับ เราก็จะมาลองเพิ่ม Facebook Chat ในเว็บนะครับ ด้วย Facebook Official Plugin ที่ Facebook ทำออกมาเองเลยนะครับ อย่างเป็นทางการสำหรับผู้ใช้ WordPress อย่างเรานะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่า Facebook Official Plugin ตัวนี้มันจะดียังไงนะครับผม ลองมาดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ เราก็มาทำความรู้จักกับ Facebook Official Plugin กันก่อนนะครับผม เราไปที่ Plugin นะครับ แล้วก็ไปที่ Add New ครับ คลิกลงไปเลย เข้ามาแล้วนะครับ ก็ Search คำว่า Messenger เลยครับ M E S S E N G E R แบบนี้ครับ ก็จะเจอหลายยี่ห้อเลยนะครับ ตั้งแต่ ดับเบิลยู พี Chatbot Live Chat แล้วก็ Messenger Customer Chat ตัวนี้แหละครับ เป็นของ Facebook Official ก็คือ by Facebook นั่นเองนะครับ เห็นไหม by Facebook ตรงนี้นะครับ อัปเดตเนี่ย สอง สัปดาห์ที่แล้ว compatible กับเวอร์ชัน WordPress เวอร์ชันใหม่เลยนะครับผม มีคนใช้อยู่ประมาณ สองหมื่น คนนะครับ แต่ว่าเรตติ้งเนี่ยประมาณ สาม ดาวครึ่งไม่ค่อยดีนะครับ สู้ตัวอื่นเนี่ยไม่ค่อยได้ แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองใช้กันดีกว่านะครับว่า Official จาก Facebook เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ลองกด Install Now ได้เลยครับ คลิกลงไปเลย แต่ตรงนี้ต้องบอกนิดนึงนะครับ ถ้าใครจะทดลองตัวนี้เนี่ย ถ้ามีการใช้ Messenger ตัวอื่นที่มี Facebook อยู่นะครับ เราก็ต้องปิดมันไปก่อนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันตีกันยุ่งนะครับผม เราจะทำให้ Facebook Messenger ของเราไม่ขึ้นที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ถ้าเราเปิดตัวอื่นอยู่ด้วยนะครับ อ่า เอาเป็นว่าตอนนี้ในเว็บไซต์ของผมไม่มีตัวอื่นเปิดอยู่ ผมก็สามารถกด Activate ตรงนี้ได้เลยครับ คลิกลงไปเลย Activate มาแล้วนะครับ ลงมาดูนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ Customer Chat ตรงนี้นะครับ อ่า เราเห็นแล้วนะครับ Customer Chat เราก็คลิกลงไปหนึ่งทีนะครับ เพื่อดูซิว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับ มันก็จะมีปุ่มเดียวให้เรากดนะครับ ง่ายเลยนะครับ แบบนี้เราก็ Set up Customer Chat นะครับ อ่า เดี๋ยวผมลากมาตรงกลางนิดนึงนะครับ หน้าจอนี้นะครับ เรานะครับ เวลาที่เราติดตั้งปลั๊กอินตัวนี้แล้ว ในหน้าต่างเว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับ เราจะต้องมีการล็อกอิน Facebook เอาไว้อยู่แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าเราเปิด Facebook มาปุ๊บ ก็ต้องเข้าได้เลย โดยที่ไม่ต้องล็อกอินนะครับ ถึงจะเข้าสู่หน้าต่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ล็อกอิน Facebook อยู่ มันก็จะไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีให้เรา select page อย่างนี้นั่นเองนะครับผม ผมก็จะ select ตัวพลากรสอนสร้างเว็บของผมนะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อนะครับผม เพราะว่าผมล็อกอินอยู่แล้วนะครับ ก็กดถัดไปนะครับผม กดถัดไป มันก็จะถามว่าตรงนี้ภาษาเป็นอะไร อ่ะ เราเลือกเป็นไทยนะครับผม ลองมาดูนะครับ ไทยตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนคำทักทายสักหน่อยเป็น สวัสดีครับ ท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับผมแบบนี้แล้วกดบันทึกหนึ่งทีฟึบอ่าอ้าวกลายเป็นท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนนะครับอ่าท่านผู้ชมนะครับผม ปึ๊บอ่าโอเคกดถัดไปนะครับเสร็จแล้วสีเราจะเปลี่ยนไหมตรงนี้เปลี่ยนสีได้นะครับเราเลือกได้อย่างนี้อาจจะเป็นสีม่วงก็ได้สีน้ำเงินก็ได้อย่างนี้นะครับผมเอาสีน้ำเงินละกันสวยดีนะครับผมเสร็จสิ้นฟึบ เรียบร้อยนะครับกดเรียบร้อยไปหนึ่งทีอ่ามันก็จะมีอันใหม่ขึ้นมาครับกลายเป็นโค้ดให้เราแบบนี้เราก็กด Save Change หนึ่งทีครับเพื่อให้แน่ใจว่ามันจะทำงานในหน้าเว็บไซต์เราก็ต้องไปทดสอบกันครับมาดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับมันก็ไม่มี Facebook Messenger อยู่ในหน้าเว็บของผมเลยนะครับเดี๋ยวผมกด refresh หนึ่งทีตรงนี้นะครับแล้วลองมาดูว่ามันโผล่มาไหมนะครับผมเดี๋ยวรอมันโหลดเสร็จก่อนนะครับว่าจะโผล่มาหรือไม่อ่ามาแล้วนะครับตรงนี้ที่มุมตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมุมตรงนี้มันโผล่มาแล้วเรากดหนึ่งทีปึ้ง มันก็จะบอกว่าสวัสดีท่านผู้ชมลองแชทดูเลยนะครับผมผมก็จะลองแชทดูว่า สวัสดีพารากรอย่างนี้นะครับอ่าเพราะว่าผมเคยทดสอบไปแล้วก็จะขึ้นสิ่งที่ผมทดสอบตึมนะครับผม มาแล้วนะครับพอผมพิมพ์สวัสดีพารากรนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมไปล็อกอินอยู่ที่อีกเครื่องหนึ่งนะครับผมผมก็จะพิมพ์ตอบกลับมาเป็น hello อย่างนี้นะครับผมกลับมานะครับมาแล้วเห็นไหมครับผมอันนี้ผมไปพิมพ์อีกเครื่องนะครับอ่ะผมก็ทักไปอีกนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผม แล้วก็ผมก็ตอบว่าสบายดีนั่นเองนะครับผมอ่าโอเค fine อย่างนี้นะครับปุ๊บ มาแล้วนะครับพอดีเอื้อมมือไปพิมพ์อีกเครื่องหนึ่งไม่ค่อยถนัดนะครับก็เลยพิมพ์ช้าหน่อยนั่นเองนะครับอ่าอันนี้ใช้ได้แล้วโอเคโต้ตอบกันได้สบายมากครับก็โต้ตอบจากเว็บเราเรียบร้อยแล้วทีนี้ถ้าเราอยากจะปรับแต่งบางอย่างอย่างเช่นอ่า message เริ่มต้นหรือว่าสีตรงนี้เนี่ยเราจะปรับแต่งยังไงมาดูกันนะครับ วิธีการปรับแต่งตรงนี้ดูดีๆนะครับผมลองไปหลายรอบแล้วครับบางรอบมันก็ไม่ work นะครับแต่ผมก็ค้นพบสาเหตุนะครับเพราะอะไรอ่ามาดูนะครับไปที่ edit customer chat ตรงนี้นะครับอ่าลากมาตรงกลางเหมือนเดิมนะครับแหมมันก็มาอยู่ตรงกลางนะครับกด select page เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ดำเนินการต่อนะครับถัดไป ตรงนี้เนี่ยต่อให้เราเป็นเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับถ้าเราเลือกเป็นภาษาอังกฤษอย่างนี้โดยค่า default มันคือไม่เลือกครับเราต้องไปเลือกภาษาอื่นก่อนแล้วก็เลือกมาเป็นภาษาอังกฤษ ยู เอส เหมือนเดิมนะครับผมอ่าตรงนี้เราก็เปลี่ยนเราก็เปลี่ยนเป็น hello นี่ what's up แล้วกันนะครับผมนี่ what's up man อย่างนี้นะครับผมแล้วก็กดบันทึกนะครับเหมือนกันนะครับตรงนี้ต่อให้เราไม่เปลี่ยนนะครับเราก็ต้องกดเปลี่ยนแล้วก็พิมพ์อะไรบางอย่างลงไปจากนั้นก็พิมพ์เหมือนเดิมก็ได้นะครับแล้วก็กดบันทึกตรงนี้เนี่ยแก้ไขได้จนถึงแปดสิบตัวหนังสือเลยนะครับผมอ่าเสร็จแล้วก็กดบันทึกไปแล้วก็ถัดไปครับ เรื่องสีนะครับสีอันนี้ไม่เป็นไรครับเราเลือกสีอะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเลือกกลับไปกลับมานะครับอันนี้โอเคอยู่แล้วเป็นสีส้มนะครับผมเสร็จสิ้นปุ๊บ เรียบร้อยปุ๊บอ่าลงมานะครับ เช็คดูให้ดีนะครับ ด้านล่างตรงนี้มันจะต้องขึ้นว่า hello what's up man สองบรรทัดนะครับ ถ้าไม่ขึ้น สอง บรรทัดแบบนี้แปลว่าใช้ไม่ได้นะครับผมอ่าอันนี้คือ message ที่เราเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือขึ้นเรียบร้อยแล้วใช้ได้กด save change หนึ่งทีนะครับผม เซฟเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูที่หน้าเว็บไซต์ของเรากันนะครับ มาแล้วนะครับที่หน้าเว็บไซต์ของเราตอนนี้สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวเรากด refresh หนึ่งทีซิรอสักครู่นะครับกำลังมาแล้วอ่าโอเค รอแป๊บหนึ่งจะเห็นว่า refresh เสร็จแล้วมันไม่มาเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผม copy ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ บางทีมันอาจจะเกิดจากคุกกี้ในเครื่องของเรานะครับ หรือว่าใน session browser ของเราทำให้เวลาที่เราปรับเปลี่ยนเนี่ยต้องรอให้มันหมดอายุก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมไปเปิดหน้าต่างไม่ระบุตัวตนใน Chrome นะครับ ก็ไปที่จุด สาม จุดตรงนี้ เปิด New Incognito Window ขึ้นมานะครับ กดขึ้นมา หนึ่งทีนะครับ แล้วก็วางตัว ยู อาร์ แอล ของเราลงไปนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวลองดูซิว่ามันมาไหม ถ้าไม่มาเนี่ยก็กลับไปฟ้อง Facebook ได้เลยครับ เห็นไหมมาแล้ว พอเราเปิดหน้าต่างไม่ระบุตัวตน เพราะอย่างที่ผมบอกนะครับ มันเกิดจากคุกกี้ที่มันจำรูปแบบเดิมเอาไว้นะครับ ต้องรอมันหมดอายุก่อนในเว็บเบราว์เซอร์ตัวเก่านั่นเองนะครับ พอเราเปิดหน้าต่างใหม่ก็มาทันทีแบบนี้นะครับ เห็นไหมเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่สิ่งที่ผมค้นพบนะครับสำหรับปลั๊กอินตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลอง inspect แบบนี้นะครับผม คลิกขวาที่ไหนก็ได้นะครับ ที่ว่างๆ กด inspect หรือว่าตรวจสอบใน Chrome นะครับผมอของใครเนี่ยบางทีมันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไร เราก็ให้มันอยู่ไปนะครับผม เรากดที่รูปมือถือหนึ่งทีครับตรงนี้ toggle device toolbar นะครับแล้วก็เลือกรุ่นมือถือของเรานะครับ อย่างเช่น iPhone หก เราก็กด refresh หนึ่งทีครับ บางครั้งนะครับ สิ่งที่ผมค้นพบก็คือเวลาที่เราอยู่บนมือถือเนี่ย มันก็จะพิการแบบนี้ครับผม เจ้าปลั๊กอินตัวนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นทุกเครื่องหรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ลองดูกับ iPhone เนี่ย แก๊ง iPhone ทั้งหลายนะครับผม พอเรา refresh ไปนะครับผม มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับนี่ เป็นครึ่งวงกลมนะครับ ไม่ชัดเจนแบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้เนี่ยอาจจะเป็นบั๊กเฉพาะที่อยู่บน Chrome ในเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ที่ทดสอบในมือถือนะครับ แต่ว่าใน device จริงเนี่ย อันนี้ไม่แน่ใจต้องเอาไปลองอีกทีนะครับผม ปลั๊กอินตัวนี้เนี่ยก็บอกตามตรงเลยว่าผมเพิ่งจะลองไปวันนี้นะครับ เพราะว่าเห็นมันเนี่ยคนใช้เนี่ยเริ่มเยอะแล้ว สองหมื่น คนก็แปลว่าค่อนข้างจะลองได้นะครับผม ก็เลยเอามาให้ดูตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมค้นพบนะครับว่ามันทำยังไง แต่ข้อดีของมันก็คือมันติดตั้งได้ง่ายมากๆ แล้วก็โต้ตอบกับผู้ใช้ได้จริงเลยในเพจแบบเรียลไทม์เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อดีของมัน ส่วนข้อเสียเนี่ยก็อาจจะต้องรอ Facebook แก้ไขกันต่อไปนะครับ มันก็คงจะดีขึ้นในอนาคตนั่นเองนะครับ และในวิดีโอนี้นะครับ เราก็ได้เรียนรู้แล้วนะครับว่าเจ้า Facebook Messenger Official Plugin เนี่ยมันติดตั้งยังไงมันง่ายแค่ไหนนะครับ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าคนเนี่ยมาติดต่อกับเราเราก็สามารถคุยได้ทันทีนะครับผมโดยเฉพาะในรูปแบบที่เป็นเดสก์ท็อปนะครับแต่ถ้าเป็น mobile เนี่ยอันนี้อาจจะต้องรออีกหน่อยนะครับผมรอให้ Facebook พัฒนาให้ดีกว่านี้ก็อาจจะดีขึ้นนะครับ ในวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
พลากร สอนสร้างเว็บ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเทคนิค WordPress ในวิดีโอนี้ ถ้าใครมีคำถามก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้ที่คอมเมนต์ข้างใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ของเราเพื่อติดตามรับชมวิดีโอดีๆของเราตอนต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ